นมัสการพระอาจารย์
สาธุ
สาธุตอนนี้พี่ป๊อปปังปังอยู่กับพระอาจารย์ประสงค์วริชาโนนะครับก็คือเท้าความนิดนึงระหว่างพี่ป๊อปปังปังกับพระอาจารย์เนี่ยรู้จักกันมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเมื่อในอดีตก็คือพี่ป๊อปได้บวชแล้วก็เป็นเพื่อนสาธมิกธรรมกันในยุคนั้นเนาะแต่ว่าพี่ป๊อปปังปังก็คือลาสิกขาไปนานหลายปีแล้วแต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ปัจจุบันนี้พระอาจารย์กี่พรรษาแล้วครับ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าพรรษา
ยี่สิบเก้าพรรษาแล้วโอ้โหนะแต่ว่าวันนี้พี่ป๊อปได้มีโอกาสมามาเที่ยวหาพระอาจารย์ท่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเห็นสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งก่อสร้างใหญ่แล้วก็อลังการมากนะฮะอยากให้พระอาจารย์เนี่ยเผยแผ่แล้วกันว่าหลวงปู่โตเนี่ยพระอาจารย์มีวัตถุประสงค์อะไรในการสร้าง
นาน
แรงบันดาลใจ
ก็ ก็ส่วนใหญ่ที่ที่โยมจะมาถาม
ครับ
พระอาจารย์ก็จะถามว่าพระอาจารย์สร้างหลวงปู่ด้วยนิมิตไหม
อ่ามีนิมิตไหม
อ่านิมิตนิมิตไหมฝันไหมหรือมีมีเหตุอะไรเงี้ยนะ
อ่า ครับ อ่าประมาณนั้น อ่ามีเหตุอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
อ่าพระอาจารย์บอกไม่ใช่ไม่ใช่นิมิตไม่ใช่ความฝันแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีเจ้าภาพ อ่าโยมที่มีความศรัทธาหลวงปู่แล้วเอาเงินมาให้พระอาจารย์สร้างก็ไม่มีเหตุนี้ไม่มีหมดเลย
อืม ครับ ครับ ไม่มีเหตุพวกนี้เลย
ไม่มีไม่มีเหตุครูบาอาจารย์ทัก
ครับ
ว่าดวงไม่ดีจะต้องสร้างหลวงปู่อะไรเงี้ยก็ไม่มี
ครับครับ
เหตุที่ที่สำคัญที่ทำให้โยมแปลกใจว่าทำไมถึงกล้าสร้างได้ขนาดนั้นคือเหตุอยากสร้างหลวงปู่ดึงคนเข้าวัดแค่นี้เอง
ครับ ก็คืออยากให้คนมาวัด
ถูกต้องเพราะว่า
แรกๆเลยวัตถุประสงค์
คนจะเข้าวัดต้องมีแรงจูงใจใช่ไหมอ่าอันดับแรกคนจะเข้าวัดอยู่ๆนั้นคนไม่เข้าเราวัด
อืม ครับ แล้วแล้วคือดำริว่าคิดว่าต้องเป็นหลวงปู่โต
เพราะว่า เราศึกษาหลวงปู่โตเนี่ยเป็นพระครูบาอาจารย์ที่ไม่ไม่อ่าเรียกว่ายังไม่ไกลเกินที่เราจะสืบประวัติได้ไง
อ๋อ
อยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์เอง
ครับ
เพิ่งจะไม่ประมาณร้อยกว่าปี เพราะเราสามารถสืบประวัติและหลวงปู่โตอ่ามาศึกษาโดยโดยคร่าวๆ
อืม ครับ
หลวงปู่โตมีทั้งแนวสอนเนี่ยแนวเทศ
ครับ ครับ
แนวเทศแนวสอนแล้วก็มีแนวทั้งมีจะมีกุศโลบาย
ครับ
จะดึงคนเข้าวัดยังไงเลยสร้างพระใหญ่
อื
อ่าแล้วหลวงปู่โตมีแนวกุศโลบายว่าเมื่อคนเนี่ย
ม
ต้องการเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจถึงได้สร้างพระสมเด็จไง และหลวงปู่โตมีหลายแนวนะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
ครับ ก็คือหลวงปู่โตเนี่ยท่านสร้างสร้างพระใหญ่ๆนี้ที่ไหนบ้างพระอาจารย์
ก็ที่เห็นเลยตามประวัติก็วัดสตือ
ครับ วัดสตือพระนอนองค์ใหญ่เลยอันนั้นก็คือ
อ่า อ่าวัดนอน
แสดงว่าหลวงปู่โตเนี่ยบ้านเกิดของท่านก็คือท่านคิดว่าสร้างเพื่อเอาคนดึงคนเข้าวัดก่อนอันดับแรกเหมือนที่พระอาจารย์คิด
บ้านเกิด บ้านเกิด เออเพื่อให้ เพื่อให้ให้ให้วัดบ้านเกิดเจริญเนี่ย
อ่า
เอ อมีมีเครื่อง
และอีกวัดหนึ่งวัด
วัดอ่าวัดชโยหรืออ่าวัดชโยวรวิหาร
วัดชัยโยไหม ครับ อันนั้นหลวงปู่โตก็สร้าง
สร้าง
พระองค์ใหญ่ๆเลยนะหลวงปู่โตเลยนะเป็นพระพุทธรูปนะ
เป็นพระพุทธเป็นพระพุทธ เออพระพุทธทั้งหมดเลย
อ๋อแสดงว่าหลวงพ่อโตเนี่ย
แต่แต่เรียกหลวงพ่อโต
อ่าใช่เพราะว่าองค์ใหญ่มากพระอาจารย์แสดงว่าหลวงปู่โตเนี่ยก็คือจะเน้นสร้างอะไรที่ใหญ่ๆ
อ่า องค์ใหญ่อ่าอ่า ถูกต้อง
เพื่อดึงคนเข้าวัด
พอพอพระอาจารย์มาตรงจุดนี้ถึงได้เข้าใจหลวงปู่ เพราะว่าอ๋อหลวงปู่มีกุศโลบายแบบนี้เองถ้าสร้างพระเล็กๆใครจะเข้า
อ๋อ ครับ เล็กๆอ่าครับใช่
ใครจะเข้าอ่ะ
ไปที่ไหนก็มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะไปเพราะ
อ๋อพระอาจารย์ก็เลยคิดว่าต้องสร้างหลวงปู่โตให้ใหญ่แต่สร้างหลวงปู่โตนี่แหละแต่สร้างองค์ใหญ่
ให้ใหญ่ ให้ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่ก็เหมือนวัดอื่นก็มีหลวงปู่โตแต่ละวัดองค์เล็กๆองค์สามสิบสองสามสิบนิ้วอะไรเงี้ย
ๆอ่า ครับครับ
คนก็ไปวัดใกล้ๆบ้านก็ได้แต่พอเราสร้างหลวงปู่โตองค์ใหญ่ก็จะมีความเชื่อไง
อืม ครับ
ความเชื่อว่า
เชื่อเชื่อว่า
ว่าคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงมีอะไรต่างๆเวลาไปกราบไปไหว้ไปขอพรน่าจะสำเร็จกว่ากลับไปสร้างองค์เล็กๆไงความความเชื่อของโยมนะ
ครับ อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
เออนั่นนั่นจริงๆแล้วมันก็เป็นเหตุจริงๆเหมือนกันเพราะการสร้างพระใหญ่มันจะสร้างง่ายๆไง
ครับ ถูกไม่ได้เป็นเมกะโปรเจกต์พระอาจารย์
<laughs> มันมันแล้วแล้วยิ่งถ้าถ้าสร้างด้วยทองเหลืองมันมีพิธีกรรมไง
ครับ อันนี้เป็นทองเหลืองใช่ไหมครับอาจารย์
ทองเหลืองทั้งหมดเลย
อ่า
สามสิบกว่าชิ้น
จริง อันนี้เขาเรียกปางอะไรฮะ
ปางแสดงธรรม
ปางแสดงธรรม
แสดง
โอเค แสดงว่าองค์เนี้ยก็ถือว่าเป็นอ่าหลวงปู่โตนั่งปางเทศนานี่แหละ
อ่า
ซึ่งหล่อด้วยทองเหลืององค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่น่าจะใช่เพราะว่าดูดูดูจากที่
เออ
สืบมาแล้วถามพระครูบาอาจารย์ก็น่าจะ
ครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงที่พระอาจารย์บอกว่า สร้างเพื่อให้คนมาวัด แล้วถ้าแล้วถ้ามาวัดแล้วยังไงต่อพระอาจารย์
อ้าวเมื่อมาวัดแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มีสถานที่ให้โยมเข้ามาได้กราบได้ไหว้ได้มีที่นั่ง
ครับ
สมาธิได้นั่งสวดมนต์ไง
เอาจริงๆ อยากให้คนมาทำบุญเยอะๆไหมบริจาคก่อน
อันนั้น อย่างนั้นเป็นองค์ประกอบ
เป็นองค์ประกอบไปแล้วอ่า
องค์ประกอบไม่ได้เป็นส่วนสำคัญเนี่ย
ไม่ใช่เป็นเมนหลัก ไม่ได้เป็นไฮไลท์
เออไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าคนเราถ้าไม่เกิดศรัทธาเขาจะควักเงินมาทำบุญมันก็ยากไงต้องให้เกิดความศรัทธา
ครับ อืม ครับ
ในสิ่งที่เขามาเห็นที่เขามาเจอเงี้ยนะ
ครับ
นั่นแหละคือเป็นจุดที่ว่าเขาสามารถที่จะเอามาบริจาคสร้างทานได้ แล้วเป็นองค์ประกอบอื่นเผื่อเขาเห็นว่าสถานที่เนี่ยมันพร้อมที่เขาจะมาถือศีลปฏิบัติธรรมมันก็เป็นโครงการเชื่อมต่อได้
อ๋อ ครับ อืม
จากที่หลวงปู่โตดึงเข้าวัดไง
อ๋อ
อ่านี่คือเหตุและผลไม่ได้ว่าเราสร้างตรงนี้มาเพื่อจะหวังให้คนมาทำบุญอย่างเดียวมันไม่ใช่
ครับ ครับ
มันเป็นแค่องค์ประกอบอ่าโดยองค์ประกอบจริงๆไม่ได้เป็นส่วนหลัก
ก็คือหลักๆเนี่ยให้คนมาทำบุญมาเข้าวัดก่อน
มาเข้าวัดก่อน
เมื่อเข้าวัดเสร็จแล้ว อาจจะไม่ได้ทำบุญแต่ว่ารู้สึกแบบจิตใจสงบไปแล้ว
อ่าสบายใจเงี้ยอ่าได้มากราบไหว้เพราะบางคนเข้ามาเนี่ยไม่ได้ลงจากรถก็มีขับรถ
อ่าสบายใจแล้วมาวัดแล้วสบายใจ เอาเหรอขับรถวนๆก็ได้
วน วนแล้วก็จอดรถแล้วก็ไหว้หลวงปู่ในรถเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วหรือไม่อาจจะอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าดีชีวิตดีขึ้นเลยค่อยจะกลับมาทำบุญก็จะเป็นทำนองนั้นก็มี
อ่าไหว้อ่า อ๋อ ครับ อืม ไม่จำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนบูชาต้องมาเสียเงิน
เอ่อ อ่าไม่ใช่ใช่เพราะบางครั้งเขายังไม่พร้อมไง
เอาใช่ใช่
เขายังไม่พร้อมที่จะทำบุญแต่อยากจะมาเพื่อหาที่พึ่งก่อนให้มันสบายใจ
ครับ ครับ อืม
ให้เกิดเหมือนเหมือนกำลังใจนะมามากราบพระหลวงปู่เนี่ยขอขอพรจากหลวงปู่มันเป็นกำลังใจแล้ว
ครับครับ อืม ครับ
เออจะได้กลับไปเอ่อกระตือร้นอะไรเงี้ยในการ active ตัวเองมากขึ้นที่จะสร้างอะไรต่อไป
ครับ สบายใจแล้วอยากจะมาบริจาคช่วยสร้างวัดอะไรก็ค่อยว่าไปไปก็คือจะนำพาไปสู่ทาน
อ่า เพื่ออะไรดีขึ้นเนี่ยค่อยวางไป อ่า
ศีลภาวนา
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรก็ได้ทั้งหมดเลย
ถูกต้องมันมีองค์ประกอบแล้วแต่แต่ละบุคคล
นะครับ ครับ
ที่จะเชื่อมต่อไปทานหรือจะมาถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วแต่แต่ละบุคคลไง
อืม อืมครับ ครับพระอาจารย์โอ้แสดงว่าคือพอเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย ใครจะมาไม่มามันจะเขาเรียกอะไรจะได้เงินมากเงินน้อยหรืออะไรก็มันก็เป็นพื้นแบบไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส
มันมันไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเพราะตรงนี้มันเกิดจาก
ครับ
ความศรัทธาของโยมด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้เกิดศรัทธาจากพระอาจารย์รูปเดียวนะพระอาจารย์รูปเดียวจะเอาเงินตรงนี้มามาทำได้ไงถ้าไม่ได้เกิดความศรัทธาจากญาติโยม
ครับ อ๋อ
นะเพราะญาติโยมเห็นว่าเออพระอาจารย์พูดจริงแล้วก็ทำจริงเขาเลยเกิดความเชื่อถือไง
ครับ ใช้เวลาสร้างนานไหมพระอาจารย์
เฉพาะหลวงปู่โตที่เททองทุกเดือนประมาณยี่สิบกว่าเดือนก็สองปีกว่า
สร้างตั้งแต่ปี
ปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดแล้วเสร็จ
เสร็จปีห้าเก้าเฉพาะทุกชิ้นนะยังไม่เกี่ยวกับการสร้างฐานนะเพราะองค์องค์หลวงปู่โตเนี่ยนั่งเทศต้องมี
อ๋อเหรอ ครับ อืม อันนี้คือสร้างเฉพาะองค์พระ
ชิ้นชิ้นส่วนก่อน
อ่าอ่า
ชิ้นส่วนทีละชิ้นครบก่อน
ครับ
ครบสามสิบสองเออเกินสามสิบกว่าชิ้นไม่ไม่ไม่เกินสามสิบสองชิ้น
ครับ
แล้วค่อยมาสร้างฐานไง
อ่า
เพราะหลวงปู่โตห้อยขาใช่ไหมมันต้องสร้างฐานด้วย
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าสร้างฐานเพื่อเพื่อเราจะยกชิ้นส่วนอ่าส่วนขาเนี่ยขึ้นไปไปไปตั้งก่อน
ครับ อืมอืมอืม
ห้อยขาลงมาระดับไหนไงเออมันไม่ไม่เหมือนหลวงปู่โตนั่งสมาธิ
ครับครับ ครับครับ
เออเราสามารถสร้างเป็นองค์ขึ้นเลยสร้างองค์ขึ้นเลยแล้วก็ตั้งฐานที่หลังได้พอยกขึ้นไปตั้งเลย
สร้างฐานแล้วก็ขึ้นไป ครับ
แต่นี่นั่งนั่งหลวงปู่โตนั่งห้อยขา
อืม ก็ก็ถือว่าสองปีพระอาจารย์สร้างได้เร็ว
สองปีกว่า
เร็วนะ
พระอาจารย์ก็ได้จากโยมที่มาเนี่ยก็เลยสามารถเอาเงินมาต่อวาระต่อไปได้ไงอย่างเงี้ยคนมาทำบุญก็เอาเงินเนี่ยไปต่อวาระสองวาระสามวาระสี่อย่างเงี้ยทั้งที่ไม่มีเจ้าภาพใหญ่เลยนะ
ครับ อ่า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  เป็นแบบร่วมๆกันคนละเล็กคนละน้อยอะไรประมาณนี้นะ
ถูกต้องถูกต้องอ่าจนจนเขาเห็นไงว่าเออทำจริงมันก็เลยทำให้เกิดพลังเพิ่มขึ้นมาปากต่อปาก
ครับ อันนี้ทีนี้ลองกลับมาเรื่องของความเชื่อนิดหนึ่งพระอาจารย์คือถ้าถ้าแบบผมเป็นฆราวาสทั่วๆไปถ้ามาไหว้หลวงปู่โตถ้าตามความเชื่อเลยเนี่ยโชคลาภอะไรประมาณเนี้ยน่าจะไปในแนวไหนดี
ด้านด้านโชคลาภมันขึ้นอยู่บุญบารมีนะ
ครับ
อย่างหลวงปู่ที่บอกไง
อืม
บุญเราต้องมาสร้าง
แต่ผมรู้สึกว่าแค่ชื่อหลวงปู่โตนี่ก็ใหญ่แล้วนะ
คำว่าโตไง
ใช่
<laughs> ไม่มีไม่มีคำว่าต่ำนะไม่มีคำว่าเตี้ย
ไม่ต้อง ยิ่ง
<laughs> ใช่ไหม
ยิ่งไหว้ยิ่งใหญ่ยิ่งโตเออเออเออ
ใช่ไหมเออเออมันมันมันชื่อท่านโตอยู่แล้วนะ
เออเออครับ
เออไม่มีคำว่าต่ำไม่มีคำว่าเตี้ย
อืมอืมอืม
อ่านั่นคนก็เลยมีความเชื่อด้านนี้ด้วยไงด้วยชื่อ
ก็เชื่อว่าถ้ามาขอพรหลวงปู่โตเราก็จะยิ่งใหญ่อลังการ
อ่าอะไรสิ่งที่เล็กก็จะใหญ่โตขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นความเชื่อแบบแบบ
อ่า แต่ว่าการที่พระอาจารย์ตัดสินใจสร้างองค์ใหญ่ๆนี่แสดงว่าช่วงแรกก็ต้องคิดใหญ่เหมือนกันนะ
มันทุกอย่างมันต้องกล้าคิดไง
อืม
กล้าคิดตอนก่อนก็ไม่เคยคิดว่าพอเราเห็นเขาหล่อพระใหญ่เราคิดว่าเราเราจะมีปัญญาไหม
ครับ
ที่เราจะสร้างพระใหญ่แบบนี้ตอนก่อนแค่เป็นเมตรนะ
ครับ
ไม่ได้เยอะแค่หน้าตักสามสี่เมตรเราก็ใหญ่แล้วนะ
ครับ
ไม่คิดเลยว่าทำไมถึงกล้าสร้างหลวงปู่โตองค์ใหญ่ถึงขนาดนี้
แล้วพระอาจารย์กังวลไหมว่าสร้างใหญ่ขนาดนี้แล้วมันมันจะไม่เสร็จหรือมันจะเสร็จยากแล้วมันจะเหนื่อยมากอะไรเงี้ย
มันมัน มันเป็นเรื่องธรรมดาคำว่าว่ามันจะยากไหมมันจะเสร็จไหมมันเรื่องธรรมดามันต้องมีวิตกบ้างแต่แต่พระอาจารย์คิดว่าเมื่อเราทำเต็มที่ได้เท่าไหนคือเท่านั้นไง
ครับ
เออแล้วผลปรากฏมันก็ได้สำเร็จจริงๆถูกต้องถูกต้อง
แสดงว่าอยู่ที่ความตั้งใจของเรานั่นแหละ ทุกคนทำอะไรถ้าตั้งใจก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ
ขอให้ทำเต็มที่
ขอให้ทำเต็มที่
ทำเต็มที่เลย
ทำเต็มที่
ทำเต็มที่
นะฮะ
ได้เท่าไหนคือเท่านั้น
อ่าแต่ต้องทำให้มันเต็มที่ให้มันเต็มที่
ให้เต็มที่เต็มที่ เราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปมันมีข้อบกพร่อง
ครับ
จุดบอดตรงไหน
ครับ
เราได้รู้ข้อเท็จจริงไงถ้าเราทำครึ่งกลางเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จเพราะอะไร
ครับ ครับอืม
นั้นอันดับแรกคือต้องทำเต็มที่
อันนี้คือเป็นคติคติธรรมประจำใจที่พระอาจารย์ใช้
ทุก พระอาจารย์ว่าทุกอาชีพนะ
ทุกอาชีพ
ทุกอาชีพนะ
ถ้า
ทำอะไรต้องทำเต็มที่อย่าไปกัก อย่าไปครึ่งครึ่งกลางๆไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมันจะสรุปผลไม่ได้ว่าสิ่งที่เราทำมันเต็มที่แค่ไหนไง
อ่า
แล้วมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ตัวนี้เลยสำคัญ
ครับ อ่าวันนี้โชคดีมากๆคุณผู้ชมคือวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาเนาะเรียกว่าเป็นวันแม่
แม่ แม่
ทีนี้พระอาจารย์ประสงค์เนี่ยท่านก็อบรมเด็กและเยาวชนนะติดต่อกันมาใน ยี่สิบสามสิบ ปีคือตลอดอายุการพรรษาของท่านเนี่ยอยู่กับเรื่องพวกนี้ เรื่องแม่เรื่องความกตัญญูเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือเยอะมากเลยวันนี้จากแบบให้พระอาจารย์แบบฝากกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเนี่ยวันแม่ในฐานะวันแม่ประมาณนี้พระอาจารย์
จริงๆวันแม่เนี่ยพระอาจารย์เคยบอกกับเด็กนะวันแม่มีทุกวัน
อืม
เพราะแม่เนี่ยเออเป็นผู้ให้กำเนิดกับลูกทุกคนให้ทั้งความรักให้ทุกอย่างอ่ะ
ครับ ครับ
นั้นแม่เนี่ยวันแม่มีทุกวันสำหรับลูกแต่สำหรับลูกจะมีแม่ทุกวันหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ที่จะเกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีทุกวันมีทุกวันตอนขอตังค์
อืม ครับ อ๋อ
พระอาจารย์ อบรมเด็กบวชเณรภาคฤดูร้อนนะเพราะโควิดเนี่ยมันไม่ได้ไงเพราะว่าเขาห้ามใช่ไหมที่จะมาอยู่รวมกันใช่ไหมกลัวจะติดเชื้อแพร่เชื้อและการที่เกิดอาการอะไรก็ต้องวิตกไปเป็นโควิดแล้วพอโควิดก็จะรังเกียจไม่กล้าเข้าใกล้เนี่ยนั้นก็เลยหยุดตั้งแต่โควิด
ครับ อืม ครับ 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 อ่าอ่าอ่า ครับ
พอหยุดโควิดปุ๊บ กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายที่ว่าไม่สามารถมาเรียนได้ให้เรียนออนไลน์ไง
ครับ ออนไลน์อ่ะดูจอ
นั้นต้องให้ให้ผู้ปกครองซื้อโทรศัพท์ไหม
ครับ
ทีนี้พอหายจากโควิดทีนี้โรคที่หนักกับเพื่อนโควิดนะโควิดรักษาหายนะแต่โรคทุกวันนี้ที่ไม่หายคือโรคติดโทรศัพท์
ครับ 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 ดูโทรศัพท์
นี่คือปัญหาไงปัญหาของเด็กและเยาวชน
ศึกษาธรรมผ่านโทรศัพท์ได้ไหมพระอาจารย์
ได้แต่แต่สำหรับสำหรับเด็กแยกแยะไม่ถูกไง
อ๋อคือเด็กวุฒิภาวะ
ไม่ถูกแต่ว่าเด็กเลยบางทีคนโตยังแยกแยะไม่ถูกนะ
อ่า มีแต่ <laughs> มีธรรมะให้ดูกับมีเกมให้เลือกเลือกอะไรก่อน
เอาเกมก่อนนะ
เอาเลือกเกมก่อน
นั่นนั่นนั่น
โอเคนะวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะได้มีโอกาสมาได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์
นานมากนะ
นานมากพระอาจารย์ทีนี้ผมเห็นนี่เลยที่กำลังก่อสร้างต่อไปอันเนี้ยคือเป็นหลวงปู่โตเหมือนกันใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่หลวงปู่โตอันนี้จะเป็นนั่งสมาธิ
อ๋อเป็นปางนั่งเป็นปางนั่งสมาธิ
ส่วนใหญ่คนจะเห็นหลวงปู่โตนั่ง
ไม่ใช่นั่งบริกรรมใช่ไหม
เหมือนกันนั่งสมาธินั่งบริกรรมอ่าที่จะทำทำทำนี้กรรมดีกรรมชั่วที่เขามีความหมายมีความหมายอ่า
อ๋อเป็นนั่งบริกรรมนั่งประคำอะนะโอเค อ๋อโอเคอ่าครับ
ส่วนใหญ่จะแต่ว่าแต่ละวัดจะลักษณะปางแบบนี้นั่งบริกรรมแต่ปางนั่งเทศจะน้อยไง
อืม ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าอาจารย์เห็นว่าเออองค์เนี้ยพระอาจารย์เคยตั้งสัจจะที่พระอาจารย์เคยบุกเบิกสำนักเคยไปไหมสำนักที่แม่ชีเนี่ย
อ่าโอเคที่ที่ภูเขานะที่เขา
เออพระอาจารย์เคยเคยตั้งสัจจะนำว่าจะสร้าง
ครับ
แล้วไม่ได้สร้างไง
อืมวันนี้มีโอกาสแล้ว
พระอาจารย์ ก็เลยอ่ะ เราเราสร้างนี้เสร็จแล้วนี่
ครับ
เราไม่มีอะไรที่สร้างค้างคาใจอะไรทุกอย่างแล้ว
ครับ ครับ
เออสร้างหลวงปู่โตและจริงๆตรงนี้พระอาจารย์จะสร้างเป็นอุทยานหลวงปู่โตโดยโดยตรงเลย
อ๋อก็คือเนี่ยคือคือคิดไว้แล้วตรงนี้คือโปรเจกต์คือเป็นอุทยาน
จะทำอุทยาน อุทยาน
หลวงปู่โต
แล้วก่อนที่กำลังสร้างหลวงปู่โตได้ซื้อที่อีกแปดที่ที่ตั้งหลวงปู่โตเนี่ยสี่สิบแปดไร่สามงานหกสิบตารางวา
อืม ครับ
แล้วก็ผ่อนจ่าย
อันนี้เป็นความมหัศจรรย์นะ
อัศจรรย์เลยแหละเพราะว่าเราหล่อหลวงปู่โตไปด้วยผ่อนจ่ายซื้อที่ดินไปด้วย
ครับ ครับ
แล้วภายในระยะเวลาปีเดียวเองปีนิดๆได้ที่ดินสี่สิบแปดไร่
ครับ เอออันนี้คิดว่าเป็นปาฏิหาริย์ไหม
หกล้าน
ไม่รู้
มันมัน มันพูดยากมันเพราะเราไม่ได้มาแนวปาฏิหาริย์ไง
มันพูด เราไม่ได้มาแนวฤทธิ์แนวเดช
ว่าเรามาแนวกระทำไงการกระทำเออแต่แล้วมันมันมันได้ตัว
เรามาในสายสอน โอเค แต่มันมีส่วนผสมเราคิดว่ามันน่าจะมีอานิสงส์จากเขาเรียกอะไรถ้าพูดในผมเป็นฆราวาสแต่ผมพูดแทนพระอาจารย์มันอาจจะมาจากอิทธิฤทธิ์หลวงปู่โตก็ได้อะด้วยความตั้งใจของเราอะไรประมาณนี้นะ
มัน อาจจะมีอาจจะมีส่วนนะที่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 คารวะมีสิทธิ์คิดนะ
อาจจะมีส่วน ใช่ไหมฆราวาสคิดแล้วกัน
ว่าว่าว่าหลวงปู่คงจะเออ
อ่า เนาะ
เน
โอเคอันนี้ก็โอ้รูปนี้องค์นี้นะหลวงปู่โตก็ต้องใช้งบประมาณนี้
ตอนนี้คร่าวๆนะที่ช่างปั้นพระเนี่ยบอกยี่สิบล้านแต่ว่าแต่ว่าน่าจะบานปลายเพราะว่าตอนนี้ทองเหลืองมันแพงขึ้นไงตอนก่อนองค์เนี้ย
ประมาณสักเท่าไหร่ ครับ ครับ อืม
อ่าแสนสามเองตันหนึ่งนะตันหนึ่งแสนสามตอนนี้ตันหนึ่งสองแสนนิดๆอ่าคิดว่ามันน่าจะบานปลายนะ
ครับ ตันละ โอ้โห ก็ขึ้นไปอีกเท่าตัวเลยนะ เออ ครับพี่ป๊อปเชิญชวนแล้วแล้วกันนะครับ ที่นี่เป็นวัดหนองตักยานะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าใครมาผ่านเส้นนี้หรือว่าตั้งใจมาเนี่ยวิ่งถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าถ้าจะไปถนนเส้นนี้ไปไปที่ไหนได้ ถ้าจากท่ามะกาไปนะพระอาจารย์ไปจอมบึงได้ไหม
ได้มีมีมีแยกไปจอมบึงไปราชบุรีไปสวนพึ่งได้หมดเลย
อ่า ไปเที่ยว ไปด่านมะขามเตี้ย
ได้หมด
ไปไปก็คือไปสวนผึ้งได้
สวนพึ่ง
ไปอำเภอด่านมะขามเตี้ยได้ถ้าจะใช้ถนนเส้นนี้
อ่า ได้ ได้หมดไปเมืองกาญก็ได้
ไปเมืองกาญก็ได้
ได้อ่า
อ๋อโอเค ก็ถ้าไปสวนผึ้งอะไรเงี้ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วเนาะเป็นจุดเขาเรียกอะไรตากอากาศอะไรประมาณนี้
มีมี
ก็แวะมาทำบุญกันที่วัดหนองตักยานี้ได้ เพราะว่ามาร่วมด้วยช่วยกันกับพระอาจารย์มาสร้างหลวงปู่โตเพิ่มเติม นะอันนี้พี่ป๊อปบอกบุญแทนพระอาจารย์เพราะปกติพระอาจารย์ ก็ก็บอกอยู่เหมือนกันใช่ไหม
บอกแต่ไม่ค่อยได้บอกทางโซเชียลอะ
เอา <laughs> ปากต่อปากใครมาก็บอก
เพราะอ่าเพราะว่าการการการที่พระไปบอกทางโซเชียลบางทีคนจะเชื่อถือน้อยไงถ้าปากต่อปากจากโยมเนี่ยจะเชื่อถือมากกว่าจากโยมที่เข้ามาไหว้
ตามกำลังศรัทธาไป ตามกำลังศรัทธา อืม ครับ
แล้วก็ไปบอกต่อเนี่ยก็จะจะสายเพื่อนสายญาติจะจะจะง่ายกว่าแต่ว่าอาจารย์ไปบอกบุญเองมันจะยากไง
ครับ ครับ ก็คือพระอาจารย์อยากให้คนมาวัดเพื่อความสบายใจ
สบายใจ
มาแล้วสบายใจ
สบายใจพอเกิดความสบายใจเนี่ยจิตมันก็โล่งโปร่งเบาก็เกิดแนวคิดที่จะแก้ไข
ครับ ครับ อ่าสมองก็โปร่ง
ใช่ใช่
แล้วก็จะคิดจะทำงานจะอะไรก็
มันก็มีทางออกได้ไงอ่าแล้วอาศัยที่อาจจะมาทำบุญเล็กน้อยเพื่อเป็นเป็นบรรทัดฐานความสบายใจไงเหมือนการให้ใช่ไหมให้มากให้น้อยก็สบายใจไง
ก็มีทางออกไปได้หมด ครับ ครับ อืม ครับ
นั่นอย่าไปคิดว่าเออเข้าวัดมาแล้วต้องทำบุญไง
ครับ
เข้าวัดมาก็สามารถมามาไหว้ให้เกิดความสบายใจหรือมาสวดมนต์สักนิดนึง
ครับ
แล้วค่อยกลับบ้านกันยังได้เพราะมีที่พร้อมไง
ครับ
ที่ที่พร้อมทุกอย่างให้นั่งสมาธิให้สวดมนต์ได้
อืม ครับ
มาแล้วบรรยากาศถ้ามาตอนเย็นๆก็จะร่มร่มเย็นอ่า
ร่มเย็นร่มเย็นมาก
อย่างเงี้ยร่มเย็นเนี่ย
ใช่ใช่โอ้โหสาธุนะครับคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสมาถนนเส้นนี้ หรือว่าตั้งใจจะมากราบนมัสการหลวงปู่โตเนี่ย องค์ใหญ่นะฮะปางปางเทศนานี่แหละนะฮะองค์ใหญ่หล่อด้วยทองเหลืองเนี่ยก็เชิญชวนเนาะมาที่วัดหนองตายา แล้วก็เอาวัตถุประสงค์หลักเหมือนที่พระอาจารย์บอกแล้วกันมาเพื่อความสบายใจเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณพระอาจารย์นมัสการนะครับพระอาจารย์สาธุนะครับ
สาธุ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 จ้ะ
สาธุ